สวัสดีครับอยู่ช่อง pun sunny ครับ นี่ครับมาจากช่องวีสตูดิโอ Channel นะครับ แล้วก็มาจาก
ห้องตั้นสตูดิโอชแนลไอ้พี่ตั้น
ช่อง
Channel สตูดิโอนะครับ
วันนี้เราก็จะมาเล่นเก้าอี้ดนตรี และก็เล่นโยนขวดน้ำกินขนมครับผม
ใครแพ้ใครชนะอะไรยังไงบอกไปด้วยเลย
เดี๋ยว ถ้าใครแพ้
ต้องกินมะนาวครับ
ผสมเกลือใช่ไหมครับ มาเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย
ไททัน
ไอ้ทั้งหกสิบเมตร
ไททันเสื้อแดงไททันเสื้อแดงไม่รอดนะคะทุกคน
ซื้อ นะ ไปเลยเดี๋ยวบอกกัน ซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก มาแล้ว อาวินโจ อะไรอ่ะข้ามไป
น้องผมนั่งไม่ได้น้องผมร้อง
น้องผมเฮ้ย
เดี๋ยวรอแม่ผมก่อนนะครับ
น้องร้องไห้ครับที่เสียงเมื่อกี้คือน้องร้องไห้
แม่ นี่ครับพี่ผม
น้องร้องครับ
channel สตูดิโอนะครับ
อะไรนะ
มองหา
ไม่ไปหาเลยหรอ ทำไมเหรอ
ของของที่ได้ของที่ได้ไม่
อันนี้ข้อโควิดใช่ไหมทำไมคุณเลยเห็นไหมไม่ใช่ เราแล้วเจ๊ เรากำลังนวดแผนไทยให้มาวินเฮ้ยเอาเหรอ เอาเหรอ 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 ไปดูน้องมาที มาเร็วมาเร็ว อันที่สอง อันที่สองปาไปประมาณห้านาทีอันที่สอง คนเริ่มจากคนที่จะชนะมันก็มี ไม่มากใช่ไหม ใช่เอาแค่แบบว่า
อร่อยมากชอบกินเลย
ครับ
เออว่ะลืม
เอาสองคนสุดท้ายใช่ไหม
ได้กิน
ได้กินแต่ไปดูก่อนว่าใครชนะ
ใช่ถ้าใครชนะได้กินที่สุดอี
ไม่ก็ได้กินคนคนที่แพ้สองคนเนี้ยจะได้กินมะนาวด้วย
ไม่ชนะ
ใช่ไหม
คนที่แพ้ก็ต้องกินมะนาวด้วย
อืม
แม่จิ้มเกลือตรงนี้
เอาเหลือตัวเดียวแล้วน้องภูมิเดี๋ยวน้องภูมิจริงนะว่าใครได้นั่งนะถ้าน้องภูมิแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับเข้าใจไหมลูก
เดี๋ยวกูแบ่งขนมกินนะ
แอบกินขนม เราจะจัดกรรมเราจะตัดภาพไปเกมต่อไปครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับท่านผู้ชมเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเกือบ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 
เอาลงไปเก็บเร็ว
เริ่ม
เอา
ขโยนไม่ตั้งโดนแป้งนะมีโอกาสสองรอบมีโอกาสสองรอบนะครับสองรอบโดนสองรอบสองรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ถ่ายของก็ถ่าย อ่าโยนตั้งแล้ว
ได้ตั้งได้
รีบรีบโยนเอาเลย
เอาโยนให้คนอื่นก็ต้องรีบโยนเอา
เย้โยนตั้งแล้ว ไปไปวิน
คนที่โยนตั้งก็จะได้กินนะคะ
เราจะหวังเขาจะโยนตั้ง
คนที่
กินเยอะ โอ้ย ได้มาต่อคิวดิโอ้ย ได้มาต่อคิวเฮ้ยผมผมลืมบอกแป้ง บอกแป้ง
พอพอแล้ว คนที่แพ้ก็จะโดนปะแป้งนะ
เลยมากเลย กินยาวๆ เร็วแล้วกันนะ เร็วดิเร็วโยนโยน ไปไกลแล้ว
จะได้กินไหมเต้
กินยาว ไป
มาต่อ
ด้วย
ไม่เคยมันโดนตัวจังเลยทำไมไม่ได้กินอ่ะ
ไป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 พี่ปากแป้งยังพี่ไป เย้ไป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 
เอ๊ะ
ได้กินต่อแล้วครับ
เอ๊ะ
ไม่ได้กินแล้ว
ไปดูไปไปดูไป เอ๊ะมึงต้องพูดปากแป้งอ่ะ
ถ้าโยนถ้าโยนสูงอ่ะ
ทุกคนผมโดนปากแป้งแล้ว
เมื่อกี้มันตั้งมาแต่มันตก
คนแพ้จะโดนคนที่โยนไม่ตั้งก็จะโดนปะแป้งนะคะ
โดนปากแป้งอีกแล้ว
ครั้งนี้น่าเป็นผีจูออนแล้วถ้าอยากโยนสูง
ครั้งนี้เป็นผี
ทุกคนผมโดนปะแป้งอีกแล้วไปเล่นต่อ
ครั้งนี้เป็นผีจูออนแล้ว
โยนไม่เป็นอ่ะ เฮ้ยผมไม่ได้กิน โอเค
ขาทั้งตัวนะ
เย้ได้กินได้กินได้กิน อร่อยมาก
กินเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้กิน
ครับ
เอาเอาเอาไปวายก่อนไป
ไปไป
ได้กินแต่เตอร์ เสื้อเหลืองไม่ได้กินเลยนะเสื้อเหลือง ก็กินแต่
ยังไม่ได้กินเลย เย้ เร็ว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 
เตอร์ใจเย็นเตอร์ใจเย็น
หนึ่ง
เอาให้อีกรอบให้อีกรอบเอาให้ให้กับเตอร์อีกรอบ
มันมันได้สองรอบไม่ใช่เหรอแม่
ผู้หมอ โอ้ได้กินเลย เอาเตอร์รีบกินเลยเดี๋ยวปุนตั้งไม่ได้กินนะ
ไปดูไปไป
ไปไปไป ไปเร็ว
เร็วน้ำมูบอกเลย
โอ้ยไม่โกงดิ
เอ๊ะเย้ เร็วเร็ว ได้กินต่อยาวๆ เร็วเร็ว มาโคตรอร่อยครับ เย้ เย้เย้ เย้ เอ้ยโดนปะแป้งแล้ว ลูกได้กินเยอะสุดเลย
เอาแป้งรอบนี้รอบเดียว
ว้าว
โอ้ได้กินแล้วเว้ยได้กินแล้วเว้ยเหลือเชื่อ
เฮ้ยโดนปะแป้ง
น้องภูมิ ภูมิ
เฮ้ยออกจากแป้ง
เอานี่น้ำน้ำ
น้ำน้ำ
โอ้ยหยิบไม่ได้
ขอขนมด้วย
เอ้ยโดนปะแป้ง
น้องภูมิไปโยนก่อนไปพอแล้วแป้งไม่ต้องปาดแล้วลูก
ไม่ใช่ทำติดแค่นั้น
โอ้ย
ผมโดนปะแป้งอ่ะ
ไม่ต้อง
เย้ มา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 
ไม่ต้องแค่เดินไปเฉย
น้องออกออก ไม่ได้เนี่ย เอาไปเลย
เอาให้น้องให้น้องให้น้องอีก
โอเค
เสื้อ
ไอ้พ่อ
เสื้อแดงกินชิวๆนะ
แดงโอ้โหบุญ บุญแบกเรากินได้บ้าง
ครับ
มามาหน่อยสิบุญ
น้องเพ่เมื่อกี้
โอ้บุญนุ่นมีน้ำด้วยนะ โอ้น้ำเหรอ
แม่ แม่แล้วอ่ะ
เออนี่ไม่โยนหรอ นี่กินสองหลอดเลยเหรอ น้ำลายยืดเลยหลอดเดียว
ไป
ไม่ เฮ้ยบุญพี่ลงพี่ลง มาเลย อย่าแซงอย่าแซง เออทำไมตัว
อย่าเต้นอย่าเต้น
รีบอยากกิน
อย่ารีบถ้ารีบเราจะเราจะไม่ได้กินนะ
น้ำโค้กนะครับอยากกินหมด อ้าว น้ำแป้ง
ไม่ต้องปะแล้ว แป้งหมดของแล้ว
ไม่นะ เฮ้ยบูไปออกไป อ้าว เย้ ออกไปออกไป บูเจ้าไหนมาดิ แล้วฉัน
โลก
ฉันจะกินให้หมดเลย
ไม่เป็นไร เตอร์ใจเย็นๆเลย
สูสีกันมากไม่ต้องกับผมเนี่ย
ฮะ
น้องเร็ว
เออ
เร็วเร็วเย้
กินหน่อย
ไม่
กินหน่อยวินชุบชุบ
พอแล้วเธอโยนตั้งหรือยังไปดูดอะฮะ
อย่าโยนสูงเกิน อะไรเราพูดมาแทงทำไมนี่ เราแซงแล้วดูดิดูนี่ไหนเสีย โอ้โหดูข้างใน เออมากครับท่านผู้ชม อะไรเนี่ย เออแม่งปั๊บ
เก็บไปเก็บไป
แป้งอยู่แล้วอ่ะ
พอแล้วต้องปะแล้ว
เฮลิคอปเตอร์ขึ้น
ได้แล้วคนอื่นก็ไม่ปะแล้ว
อร่อย
อยากปะ
เอา
อุ้ย มาได้กินแบบสบายใจเลยอ่ะ โอ้ยฉันแขนสบายใจเฉิบ
เตอร์ต้องมีเหลี่ยมโม่มี แบบยังไง
ไป ไป
เอ้ตั้นนะบัวตั้นมันฝึกประจำมือ
เย้ คุณสันเน่าได้กินแล้ว
ไอ้ตั้นมันฝึกประจำ
แล้วเด็กนี่มาจากไหนเนี่ย โดนตีนเลย
น่าได้กินไหมเลย ไปแอบไปเต้
ไปไปไม่ต้องกินไม่ต้องกิน
ไม่ตันได้กิน
เอ๊ะดูเลยเฮ้ยไอ้นี่ ผมเตอร์ได้โดน
เออเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ยไอ้คนนี้ เย้ เอามาขยับขยับ
มันกินเออแต่เดี๋ยวกินไม่ผือไม่เหนื่อยเร่งแต่พอกินมีพัดไปเลยแต่เดี๋ยว
เอ้ ย ไม่ต้องมาไม่เอา
เออไม่ไปพอให้กินมีพัด พัดมีไปทางไงเดี๋ยว เออใช่ใช่
กินช้าๆไม่ต้องรีบ ไม่ตัดเองนะ กินช้าๆไม่ต้องรีบครับ
ให้คอปเตอร์สักชิ้นนี่ให้คอปเตอร์สักชิ้นนี่
อ้าวคนนี้ไม่ได้กินคนนี้ไม่ได้ตั้งเลยเอาไปเมื่อกี้คอปเตอร์แอบมาดูดน้ำอยู่
คอปเตอร์จะร้องแล้ว
โอ้
ตรงตรง
เสร็จแล้วอ่ะ
นะ
ลูกบาแป้งอยู่
ก็
เออปะแป้งอยู่แล้วปะแป้งอยู่แล้ว
แล้ว
ต้องไปตั้งอยู่ดิโอ้
โอ้ แล้วนี่ก็แอบ โอ้
กับฮันเตอร์แหละ
เออ อืมอืม นั่นน่ะ
เอ้ยไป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 หยอกหยอกหยอก แป้งเราจะหมดกระป๋องแล้วเราจะไม่ปะแป้งเลยนะครับ
อยากกินหมดนะ
โอ้ย
ว้าวโอ้โหขนมเละเลยยังอ่ะ
เบาๆต้องเบาๆมันต้องมีเหลี่ยม
อันนี้แกะ หมดแล้วนะผม
เร็ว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 
มองผมเอ้ย
ไม่ทัน
ก็ไม่ตั้งหรอก กินไม่อยู่แล้วเขาเลือกสีฟ้าเนี่ย
อุ้ยเกือบ
เต้มันไม่มีเหลี่ยม
โอ้ยรอบเดียวจอด
ไม่ได้จังหวะ
เอ้ยไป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 
เออใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเบากว่านี้เบากว่านี้เออ
คอปเตอร์อย่าโยนสูงดิ
โอ้ยงง
คอปเตอร์อย่าโยนสูงดิ
ขาดิ
บลื้อจัดเลย ไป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 
พอโยนต่ำเกินก็ไม่ได้
นู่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 ไอ้คุณนู่ความความถ้วยไอ้นู่เลยนู่
เร็วเร็วโยนสูง
โอ้ยลำพุ่ง
คุณ
หมดหรือยังขนมกองนั้นหมดหรือยัง
หมดแล้วครับ
เดี๋ยวแต่ในถาดแล้วใช่ไหม
เหลือแต่ในขาดแล้ว
ไม่จบกินมดนะ
เฮ้ยคุณต้องขยับไปสิ
โอ้ ตัวเองกินไม่อยู่อะไรเลย
ไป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  คุณตั้งโอ้โห
เออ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 
ไม่มีใครโยนตั้งเลยวะคุณคุณ เร็วคุณต้องโยนแกะไม่ได้
อย่าโยนให้สูงอย่าโยนให้สูง เกือบไปเกือบไป
เขา ลองกินน้ำโคตรเลย
เออพอแล้ว
ไม่เหลือแล้ว เอ๊ะ เปิดไม่ได้
โอ้ย
ทำไมต้องทรมานฉันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ด้วยเนี่ย
แค่แค่แค่
ไปไป เฮ้ยกี่กู มือมันอะ
นี่พวกนี้
อะไรเมื่อกี้เป็นคุณกินเนี่ยเขาเขาไม่โยนมาเอง ไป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  เย้
เธอก็กินเธอ
อะไร
แล้ว
ก็หยิบกินไปบ้างนะเธอ
โอ้
ใช่จ้ะ
ย
ยังยังหนูมีแอบอยู่แล้ว
ไปบอสไม่ไปอยู่ไปไปอยู่ข้างล่างเหรอวะ
โทษนะ
หานุนุน้ำมาแล้ว กินไหมน้ำ
กินกินกิน
ไปไปลักไว้
เดี๋ยว
ไปมาบอกเขาเลยว่าให้เอาเขามาค่ายน้ำแต่เดี๋ยวลืม
อร่อยเราไม่ได้ก่อนนะครับ
อ๋อแค่นี้บอกว่าแค่นี้ก่อนไม่ต้องถ่ายนะบอกแค่พอแค่นี้นะครับลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด
เดี๋ยวผมขอ
subscribe ผมด้วยนะครับ
โอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าบ๊ายบาย
แค่นี้ก็หน้าขาวพอแล้ว
โอ้บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ด้วย บ๊ายบาย